พี่อายุเยอะแล้ว หนูอายุน้อยอยู่ แล้วต้องจบประมาณเท่าไหร่ หรือช่วงอายุประมาณไหนดี บางคนคืออาจจะแบบกำลังเริ่มอยู่ หรือบางคนอาจจะแบบท้อแท้ไปแล้ว เหนื่อยล้าไปแล้ว มันยากเย็นเหลือเกิน แต่สำหรับบางคนที่แบบจบมาแล้ว แล้วเหมือนพี่แมวอย่างเงี้ยที่แบบ เอ๊ะ แล้วฉันจะไปไหนต่อ เออ แล้วฉันจะยังไง ถ้าฉันอยากจะไปต่างประเทศแล้วฉันจะยังไงดีอะถ้าใครนะคะที่อยากจะหาคู่นะคะ ก็อยากจะบอกไว้เลยว่ายังเพิ่งจะหลุดออกจากกรอบเดิมๆ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในอาชีพหรือในสายงานที่เป็น comfort หลังจากที่เราเกษียณแล้วเนี่ยเราได้เพียงแค่ สองพัน สวิสฟรังหรือ สองพันห้าร้อย สวิสฟรังเนี่ยรัฐบาลก็จะเป็นวัยที่สมควรและเหมาะสมที่สุดกับการไปต่างประเทศ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ SwissSweetกรี๊ดกร๊าดกับแมวนะคะ เรากลับมาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงของพูดเบาๆ ข้อมูลข่าวสารที่จะเอามาอัปเดตและแบ่งปันกัน วันนี้นะคะก็ยังเป็นในเรื่องของการแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็การมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของแมว ถ้าทุกๆคนเนี่ยอยากจะมาอยู่ต่างประเทศ อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยากจะมาหางานทำในต่างประเทศ ต้องมีไอเดียยังไง หรือว่าต้องมีความคิด หรือว่าต้องมี passion ยังไงบ้างนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยก็ส่งคำถามมาหลังจากที่ อี พี แรกเนาะที่แมวพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของทำยังไงให้เราเนี่ยได้วีซ่าทำงานมาทำงานอยู่ที่ยุโรปหรือว่าในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือเนื่องจากว่าแมวอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็แมวก็เคยแมวเองเนี่ยเคยหาข้อมูลค่ะเกี่ยวกับการมายุโรปไม่ว่าจะเป็นการมาเที่ยวการมาเรียนการมาเอ่อทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในใน อี พี นั้นนะแมวได้พูดไปแล้วว่าแมวเนี่ยเริ่มต้นยังไงใช่ไหมคะแต่วันนี้เนี่ยเอ่อหลายๆคนสอบถามมาว่าพี่อายุเยอะแล้วหนูอายุน้อยอยู่ แล้วต้องจบประมาณเท่าไหร่หรือช่วงอายุประมาณไหนดีถ้า ห้าสิบหกสิบ แล้วอยากจะมามาได้ไหมหรือว่าเอ่ออายุน้อยๆอายุสิบห้า สิบหก หรือว่าอายุยี่สิบยังไม่ได้เรียนจบดีเนี่ยจะมาได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะคือวันนี้แมวก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องของช่วงอายุที่เหมาะสมที่ควรที่จะมาต่างประเทศหรือว่าเริ่มต้นหรือว่าลงมือหรือว่าวางแผนที่จะมาต่างประเทศนะคะก่อนอื่นเลยคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าค่ะอายุเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถมาต่างประเทศได้นะคะคือจะอายุเด็กจะอายุ วัยกลางคนหรือว่าจะอายุแบบมากหน่อยสวอะไรอย่างเงี้ยสูงวัยก็สามารถที่จะมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็ความพยายามของเราด้วยคืออย่างบางคนนะคะเขามีดวงที่ดีก็คือคนที่ดวงดีก็อาจจะแบบเจอแฟนแต่งงานมาคือดวงคนจะได้มาอันนี้ก็คือกลุ่มแรกใช่ไหมคะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของแมวด้วยเหมือนกันก็คือกลุ่มที่เราพยายามที่จะมาเราอยากที่จะมาแล้วเราก็ ทำให้มันสำเร็จ แล้วก็บางคนคืออาจจะแบบกำลังเริ่มอยู่หรือบางคนอาจจะแบบท้อแท้ไปแล้วเหนื่อยล้าไปแล้วมันยากเย็นเหลือเกินคืออยากจะให้กำลังใจนะคะเพราะว่าการต่อสู้ของแมวว่าที่จะมาอยู่ต่างประเทศได้เนี่ยแมวใช้ระยะเวลาก็เกือบสิบปีนะสานฝันของตัวเองได้สำเร็จก็ปาเข้าไปปีที่เจ็ดปีที่แปดแล้วดังนั้นอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะว่าเราสามารถที่จะทำได้แน่นอนค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะวันนี้ที่มาจะพูดก็คือในเรื่องของช่วงชั้นเนาะอายุที่เหมาะสมในการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แมวขอแบ่งช่วงชั้นออกเป็นสี่ช่วงนะคะช่วงแรกเลยเนี่ยจะเป็นช่วงในวัยเรียนก็คือน้องๆที่ยังเรียนอยู่ในระดับชั้นม.ปลายหรือน้องๆที่ยังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยหรือสายอาชีพใดๆก็ตามแต่คือถ้าสมมติว่าคุณฟัง คลิปนี้อยู่นะคะพี่แมวนะคะอยากจะแนะนำว่าอยากให้น้องๆเนี่ยเรียนภาษาต่างประเทศร่วมไปด้วย สำหรับคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษ ไม่เป็นไรค่ะ น้องลองเริ่มเรียนภาษาอื่นๆดูภาษาต่างๆเหล่านี้ที่ที่พี่แมวจะพูดเนี่ยคือภาษาที่เวลาเราเรียนไปแล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะมาศึกษาต่างประเทศฟรีเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยให้การสนับสนุน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะคุยเรื่องนี้นะคะว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถฟังพูดอ่านเขียนได้ในระดับที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับทุนนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสนั้นเหมือนกับคนในประเทศเขานั่นเองและเราก็สามารถที่จะมาได้ด้วยวีซ่านักเรียนอันนี้ฝากไว้ให้น้องๆนะคะวัยมัธยม ปลายเนาะแล้วก็วิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะคือตอนนี้เลยอยากจะบอกว่าน้องๆมีโอกาสมากที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะคะก็เลยอยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยลองหาข้อมูลดูแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยสามารถเขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวพี่แมวจะมาตอบนะคะว่าการมาเรียนต่อแล้วได้ทุนการศึกษาฟรีหรือว่าได้โอกาสฟรีเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะพี่แมวแต่สำหรับน้องๆเด็กๆเนี่ยพี่แมวแนะนำเลยว่าให้เริ่มเรียนภาษาใหม่ถ้าเกิดใครที่จะมองว่าอยากจะมายุโรปก็เรียนภาษาเยอรมันเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะให้เป็นอาวุธอยู่ในมือไว้วันไหนที่เราพร้อมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปได้เลยจริงๆแล้วมันมีทุนเรียนฟรีเยอะมากเลยนะแล้วก็ฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วมีลูกๆเรียนอยู่ม.ต้นหรือม.ปลายอย่างเงี้ยแล้วเด็กอะแมวก็เป็นคนหนึ่งอะที่ตอนเด็กๆอะเราไม่รู้หรอกว่าเราอยากจะไปทางไหนเราก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำถูกไหมคะดังนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณมีลูกหลานมีคนรู้จักอยากจะ วางแผนหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งให้เขาได้มายังต่างประเทศ ก็พยายามส่งเขาเรียนภาษาใหม่ๆ โดยเฉพาะภาษาเยอรมันและภาษาฝรั่งเศส เพราะว่ามันมีโอกาสสูงเลยค่ะ ที่จะได้ทุนมาเรียนต่อที่นี่นะคะ ส่วนช่วงชั้นที่สองก็เป็นในช่วงของวัยทำงานละ ก็คืออ่าเลขสอง ละกันเนาะ คือพูดว่าเลขสองก็คือตั้งแต่เรียนจบอะ บางคนก็จบเร็วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะแบบช้าหน่อยอะไรเงี้ย แต่ช่วงในวัยยี่สิบเนี่ยค่ะ เราเริ่มที่จะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบอะไร เพราะบางคนเนี่ยเรียนจบมานะ เอาจริงก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบสิ่งสิ่งนั้นไหม ถูกไหมคะ บางคนคือแบบทำงานอดิเรกแล้วชอบ บางคนมีเอ่อเขาเรียกว่าไงแบบ hobby แล้วชอบ อ่ะ บางคนอาจจะชอบเล่นเกม บางคนอาจจะชอบปลูกต้นไม้ บางคนอาจจะชอบวาดรูป บางคนอาจจะชอบดีไซน์ บางคนอาจจะชอบ การแสดงหรืออะไรต่างๆ แล้วแต่คือเราอะตอนเราเรียนเราอาจจะไม่รู้ตัวจริงๆ แต่พอเราจบมาแล้วเนี่ยเรารู้ละ เรามีความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นละ ทีเนี้ยในวัยเนี้ยในวัยเลขสองเนี่ย พี่แมวก็ยังเป็นพี่แมวอยู่นะคะ พี่แมวเนี่ยก็ยังอยากจะบอกว่าการเรียนต่อการมองหาโอกาสให้กับชีวิต มันไม่ใช่ว่า เรามองหางานแล้วเราจะประสบความสำเร็จเลย เพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดเราจะมาวีซ่า specialist เหมือนกับที่ พี่แมวเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะมาใน specialist นั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีประสบการณ์ในงานนั้นๆ เราก็ต้องมีความรู้ความสามารถและความชำนาญการในงานนั้นๆมาก่อนถูกไหมคะ แล้วในวัย ยี่สิบ เนี่ยคืออาจจะยังไม่ชำนาญการมาก แต่ว่าถ้ามีความสนใจหรือว่าน้องๆจบเฉพาะทางมา แล้วทำงานในสายงานนั้นมา สองสาม ปีแล้วอยากจะมาได้งานที่นี่ก็ลองสมัครดูเลย มันก็อาจจะเป็นโชคดีของเรา แต่สำหรับบางคนที่แบบจบมาแล้ว แล้วเหมือนพี่แมวอย่างเงี้ยที่แบบ เอ๊ะ แล้วฉันจะไปไหนต่อ เออ แล้วฉันจะยังไง ถ้าฉันอยากจะไปต่างประเทศแล้วฉันจะยังไงดี อะ แล้วจะเริ่มต้นแบบไหน คือมันจะมีหลายคำถามเกิดขึ้นในหัว ดังนั้นน่ะ พี่แมวก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าจบมาแล้วหรือทำงานอยู่ แล้วเรามีโอกาสหรือเรามีโครงการหรือว่าเรายังมี passion ที่จะไปต่างประเทศเนี่ย การเรียนต่อระดับปริญญาตรีปริญญาโท หรือ ขนาดสูงขนาดปริญญาเอกก็ยังเปิดโอกาสให้ให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วพอพี่แมวมาอยู่ที่เนี่ย พี่แมวรู้เลยว่าการเรียนปริญญาโท การเรียนปริญญาเอกในหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ย คือเขาจ่ายเงินให้หมดเลย บางทีมาทุนรัฐบาลเราอาจจะแบบทุนรัฐบาลต่างประเทศนะคะ คือเราก็อาจจะต้องทำงานให้กับเขา ซึ่งเป็นผลดีไง เพราะเราอยากจะมาอยู่แล้ว เราได้ทุนรัฐบาลเขา เราก็ เข้ามาเรียนก่อน แล้วเราก็มาทำงานคืนทุน แต่บางทุนที่พี่แมวรู้จักและมีเพื่อนบางคนที่ได้รับอะคือเป็นทุนให้เปล่า ก็ยิ่งดีไปกันใหญ่ถูกไหมคะ ดังนั้นคืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยหาโอกาสโดยการอ่านให้เยอะๆ หาข้อมูลให้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย การเรียนต่อเนี่ยมันต้องใช้ทุน ถึงแม้ว่าเราจะมาเรียนฟรี เราก็อาจจะต้องมีแบบค่าเดินทางถูกไหมคะอาจจะต้องมีแบบ pocket money อะไรเงี้ยเพราะว่ากว่าเราจะแบบอยู่ตัวกว่าเราจะแบบ ได้งานพิเศษทำมันก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆก็คือสามเดือนหกเดือนถึงบอกไงว่าถ้าเกิดเราเรียนภาษามาก่อนเนี่ยค่ะมันจะเป็นต้นทุนที่ดีเลยเพราะว่าเรามาถึงที่นี่ปุ๊บถ้าเรามีโอกาสได้มาเรียนต่อใช่ไหมคะเราพูดภาษาเขาได้แล้วเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปสมัครงานเราจะไปทำร้านอาหารทำแมคโดนัลด์ไปเสิร์ฟหรือว่าเริ่มจากอะไรก็ได้ที่นักเรียนต่างชาติเขาทำกันอยู่ทั่วโลกเราก็สามารถทำได้เพราะว่าเราได้ภาษาใหม่แล้วแต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะมายุโรปไม่ได้อยากจะมาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ลองดูลู่ทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ เอ่อง่ายกว่าเพราะว่าไม่ต้องเรียนภาษาใหม่แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะมายุโรปอยากจะมาสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องปักหมุดไว้แล้วก็ต้องพยายามก้าวไปทีละ step นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะ ส่วน กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มวัยสามสิบ แมว ขอเรียนให้ทราบแบบนี้ค่ะกลุ่มวัยสามสิบเนี่ยเราคือเพื่อนกันเพราะว่าแมวเนี่ยอยู่ในเลขสามต้นๆแมวก็จะบอกว่า เป็นวัยที่สมควรและเหมาะสมที่สุดกับการไปต่างประเทศ อันนี้พูดตามตรงเลยนะคะ ถ้าจะมาเรียนต่อเราก็มีประสบการณ์ทำงานแล้วถูกไหมคะดังนั้นการเรียนต่อระดับปริญญาโทหรือระดับปริญญาเอกหรือว่ามาเรียนต่อปริญญาตรีอีกใบหนึ่งก็ตามแต่เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงานด้วยซึ่งเราก็จะมีประสบการณ์สั่งสมมาแล้วล่ะในระยะหนึ่ง อันดับที่สองก็คือถ้าเราจะมาหางานทำเราจะมา เราอยากจะได้ work permit มันก็จะมีโอกาสละเพราะว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขางานนั้นๆที่เราได้ทำมา หรือว่าสาม ไฟ สามนี่คือ passion ล้วนๆเลยนะคะไฟของความที่อยากจะมาไฟของการต่อสู้ที่เรายังมีความรู้สึกว่าเราพร้อมแม้มองว่าเลขสามนะเป็นเลขที่พร้อมมากเลยนะเพราะว่ามีทั้งความรู้ละมีทั้งประสบการณ์ทำงานละมีทั้งประสบการณ์การใช้ชีวิตละดังนั้นคือถ้าเกิดว่าเรามาต่างประเทศในวัยเนี่ยเราจะหนักเอาเบาสู้เราจะ เหมือนกับวัยกลางคนที่อายุไม่น้อยไปอายุไม่มากไปที่พร้อมที่จะ สู้ทุกอย่าง ไฟทุกอย่างคือแม้มองว่าวัยนี้เป็นวัยที่เราสามารถที่ก่อร่างสร้างตัวได้แล้วก็เรามีโอกาสมากเลยไม่ว่าจะเป็นการมาเรียนต่อหรือว่าการทำงานหรือว่าการ มาใช้ชีวิตถ้าใครนะคะที่อยากจะหาคู่นะคะก็อยากจะบอกไว้เลยว่าเลขสามเนี่ยเลขสองไปปลายต้องไปปลายด้วยนะแล้วก็เลขสามเนี่ยจะเป็นวัยที่ ชาวยุโรปเนี่ยแต่งงานกันเยอะเพราะว่า เขามองว่าทุกอย่าง stable แล้วทุกอย่างแบบ เอ่อเราเป็นผู้ใหญ่พอแล้วเรามีความรับผิดชอบเพียงพอแล้วดังนั้นคือเนี่ยก็แมวมองเลยว่าเลขสามเนี่ยเป็นเลขเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสไม่ว่าจะเป็นการเจอ คู่ครองไม่ว่าจะเป็นการเจอการงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเจอโอกาสที่ดีๆและเราเนี่ยมีใจพร้อมสู้ดังนั้นคือขอเป็นกำลังใจให้กับคนเลขสามทุกๆคนนะคะว่า เราทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่แม้มองว่าเหมาะสมที่สุดที่เราสามารถที่จะสู้และลุยกับทุกอุปสรรคได้ค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มเลขสี่กลุ่มเลขสี่กับกลุ่มเลขห้าเลขห้านี่มาคิดว่าหลายๆคนห้าสิบเราคงไม่มีใครอยากจะมาต่างประเทศแล้วถูกไหมคะแต่ว่าเลขสี่เนี่ยคือยังบางคนเนี่ยยังยังเพิ่งจะหลุดออกจากกรอบเดิมๆหรือบางคนเนี่ยอยู่ในอาชีพหรือในสายงานที่เป็น comfortable zone พี่ๆที่อายุเลขสี่เนี่ยอาจจะ เยอะไปสำหรับในความคิดแมวแต่ก็ถือว่ายังไม่สายนะคะก็ยังสามารถมาได้เพราะว่าอะไรนั้นเหรอคะที่แมวมองว่ามันอาจจะสายไปสักนิดเพราะว่าอย่างนี้ค่ะอย่าลืมว่าการมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วหลายๆประเทศทั้งประเทศในยุโรปและอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้นนะคะแมวขอยกตัวอย่างที่นี่ละกันเพราะมาอยู่ที่นี่เนาะก็คือว่าการเกษียณอายุของคนสวิสผู้ชายอยู่ที่หกสิบห้าผู้หญิงเพิ่งเปลี่ยนมาไม่กี่วันนี้ค่ะอยู่ที่หกสิบสี่แต่เราสามารถ early retire ได้นะคะเราก็จะได้เงินบำนาญน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่าถ้าสมมติว่าเรามาอายุเลขสี่ นั่นหมายความว่าอายุการทำงานของเราก็จะอยู่แค่ยี่สิบปีหรือยี่สิบห้าปีอ่ะ maximum ถ้าเป็นผู้ชายหรือถ้าเรามาเลขห้าอย่างเงี้ยเรามาอายุการทำงานแล้วเราเสียภาษีแค่สิบปีหรือสิบห้าปีคือแม้มองว่าถ้าเกิดว่าเราสู้ด้วยตัวเองไม่ได้แต่งงานมานะคะตอนเราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะมีเงินสะสมน้อยเวลาเรา retire ออกมาค่ะเราก็จะได้เงินเนี่ยไม่เพียงพอแต่รัฐบาลเขาก็จะเติมเงินตรงนั้นให้มันเพียงพอต่อการอยู่อาศัยสมมติว่าอย่างในสวิสเนี่ย เอ่อแล้วแต่รัฐนะคะไม่เหมือนกันอ่ะแม้ขอยกตัวอย่างว่าถ้าจะอยู่ได้ก็จะต้องอยู่ด้วยเงินเดือนละ สามพัน สวิสฟรัง แต่ถ้าสมมติว่าเงินภาษีที่เราได้หลังจากที่เราเกษียณแล้วเนี่ยเราได้เพียงแค่ สองพัน สวิสฟรังหรือ สองพันห้าร้อย สวิสฟรังเนี่ยรัฐบาลก็จะเติมในส่วนที่ขาดหายไปให้เราอันนี้คือพูดในเรื่องของ general ไม่เจาะลึกแต่ละเคสนะคะเพราะบางเคสก็คืออาจจะมีเงินเหลือน้อยมากแล้วรัฐบาลก็ต้องดูแลหรือบางเคสคือรัฐบาลดูแลทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแมวจะมาพูดคุยในเรื่องของรัฐสวัสดิการเนาะแล้วก็เงินบำนาญเงินเกษียณอะไรอย่างเงี้ยให้กับทุกๆคนได้เห็นว่าเอ้ยทำไมแมวถึงเป็นส่วนหนึ่งเลยนะที่ทำให้แมวตัดสินใจอยากจะมาอยู่ต่างประเทศเพราะว่าการมีรัฐสวัสดิการที่ดีนั่นเองค่ะดังนั้นคือคนที่อยู่ในวัยเลขสี่คนที่อยู่ในวัยเลขห้าเนี่ยอาจจะสายไปสักนิดแต่ก็สามารถที่จะมาได้แล้ววิธีที่จะมาเนี่ยแมวมองว่า น่าจะเป็นมาเรียนต่อนี่น่าจะก็คือถ้าวัยเลขสี่แล้วก็คงจะไม่อยากเรียนต่อแล้วใช่ไหมคะก็น่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการมา โดยวีซ่า Work Permit Specialist อย่างคลิปที่แล้วที่มาพูดไปเนี่ยคือมีพี่กุ๊กหลายๆคนเลยนะคะหรือว่ามีคนงานฟาร์มหลายๆคนเลยที่เขาอายุเลขสี่แล้วแล้วเขาก็ได้รับวีซ่าทำงานมาอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็คือเราต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในสายงานนั้นๆไงดังนั้นแม้มองว่าคนที่อายุเลขสี่ อายุเลขห้าเนี่ยสามารถที่จะมาได้แต่น่าจะเป็นวีซ่าทำงานที่เป็นวีซ่า specialist เป็น work permit หรือ อ่าใครจะไปรู้เราวันหนึ่งอาจจะแบบสะดุดรักตอนแบบเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายอะไรเงี้ยอาจจะเจออ่า ภรรยาหรือเจอสามีเป็นชาวต่างชาติที่แต่งงานแล้วก็ขึ้นมาอยู่กินกันก็อาจจะเป็นไปได้แต่สังเกตดูนะคะเวลาแมวพูดอะแมวจะไม่ค่อยพูดในเรื่องของการหาคู่สักเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าได้ก็ดีอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อะเราจะมารอฟ้ารอฝนมันก็ไม่ได้เพราะว่าชีวิตของเราเป็นของเราเราก็ต้องก้าวหน้าและใช้ชีวิตของเราด้วยตัวเราเองถูกไหมคะ แมวขอสรุปทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะคะง่ายๆสั้นๆคือ ช่วงอายุเลขสิบ น้องๆต้องตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามค้นคว้าหาความรู้เรียนภาษายุโรปเพิ่มเติมหรือภาษาที่เราอยากจะไปนะคะอาจจะเริ่มเรียนจาก YouTube ก่อนก็ได้หรือว่าซื้อหนังสือมาเรียนก่อนก็ได้เพื่อเป็นการปูพื้นฐานและเตรียมตัวสำหรับคนวัยยี่สิบนะคะก็จะต้องมองหา การเรียนต่อหรือว่าการทำงานแต่เราต้องยอมรับว่าประสบการณ์เรายังน้อยถูกไหมคะแล้วการมาเรียนต่อเนี่ยก็เป็นการลงทุนแต่เป็นการลงทุนที่เกิดผลผลิตที่งอกงามเสมอค่ะลงทุนกับการเรียนการศึกษาไม่มีวันเสียนะคะมีแต่การที่จะได้กลับคืนมายิ่งมาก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 ยิ่งมากยิ่งขึ้นยิ่งดีส่วนคนวัยเลขสามนะคะแมวมองว่าวัยเนี้ยเป็นวัยที่เอ่อเหมาะสม เป็นวัยที่แบบมีทุกอย่างครบละก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพยายามแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทำงานที่เราผ่านมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหางานหรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานได้สักพักหนึ่งแล้วเรามีเงินเก็บก็เอาเงินตรงนั้นนะคะมาลงทุนเรียนต่ออันนี้เป็นสิ่งที่แมวแบบแนะนำเลยสำหรับคนวัยสามสิบนะคะและเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าทั้งกำลังใจ ประสบการณ์เราพร้อมแล้วอะแมวคิดว่าเลขสามเป็นเลขที่กำลังดีค่ะแล้วก็เลขสี่กับเลขห้าขอรวบไปด้วยกันเลยนะคะก็คือว่าเป็นวัยที่อีกยี่สิบปีอีกสิบปีก็จะเกษียณแล้วเนาะก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะมาเนี่ยก็อยากจะให้ อมองหา งานที่ตัวเองทำอยู่หรือว่า มองหางานที่เป็น specialist แล้วก็ประเทศไหนที่เขาสามารถออกวีซ่าทำงานให้ได้เพราะว่าถ้ามาเรียนต่อเนี่ยแมวคิดว่าเอาเงื่อนไขของการเรียนต่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ด้วยอายุนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์ทำงานหรือว่า specialist วีซ่าซึ่งแมวจะพูดในคราวต่อไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คนวัยเลขสี่ มาทำงานที่ต่างประเทศได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรื่องหน้าเราจะมาคุยกันใน topic อื่นๆที่น่าสนใจด้วย ก็อย่าลืมนะคะกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง วันนี้ SwissSweetกรี๊ดกร๊าดกับแมวลากันไปก่อนนะคะ กับวิวหลังบ้านแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ใครที่อยากจะมานะคะ ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะ กอดตัวเองให้แน่นๆเลย แล้วก็ต้องพยายาม ต้องขยัน ต้องอดทนนะคะ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ ส่งความสุขที่นี่จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ